ระบบรัฐสภา ระบบเสียงข้างมากเนี่ยเราต้องยึดถือ แต่เสียงข้างมากไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมเพื่อไทยเองเนี่ยตกภาระลำบาก ถ้ากรณีเราได้โอกาสเป็นแกนนำถ้าเขาเห็นว่าเราไม่ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยมันยากมากที่จะผ่านด่านตรงนี้ไปได้
ในหลักการที่จะเอาชนะนี่มีก้าวไกลอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้กำหนดว่ามีหรือไม่มีครับ แต่ขณะนี้เรายังอยู่ใน8พรรคร่วม ผมนี่สงสารก้าวไกลนะฮะ ในการใช้ประเด็นเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเงื่อนไข มันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่112แล้วอะ
แต่ดูเหมือนท่านเสรีพิศุทธ์อยากจะให้เพื่อไทยเป็นแกนนำไปเลย
แล้วก็คืออันนี้ตรงๆคือเอาก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแบบนี้เลยค่ะพูดถ้าเกิดตีความจากคำพูดของท่าน
ก็พวกเราตีความกันเอง
ท่านพูดชัดเลยค่ะว่าควรจะเป็นฝ่ายค้าน
ก็เป็นความเห็นท่าน ทางก้าวไกลเพื่อไทยก็มีการที่จะนัดหมายพูดคุยกัน คงต้องเร็วอะครับ
คือตอนนี้คือรอก้าวไกลอย่างเดียวในการตัดสินใจไหมคะเพื่อไทยจะใช้คำนี้ได้ไหมคะว่าเขาจะอยู่ต่อหรือจะไปยังไง
ต้องรอครับ ต้องรอฮะฐานะที่เราเป็น8พรรคร่วม การตัดสินใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อน
แต่เราไม่ปล่อยมือจากเขาแน่นอนใช่ไหมคะจนถึงณวันนี้ค่ะ
ขณะนี้ยังครับยังอยู่ครับ
พี่หมอตอนนี้เราฟันธงได้หรือยังคะว่านายกครั้งหน้าที่จะเสนอต้องเป็นของแบบพรรคเพื่อไทยแล้วอย่างเงี้ย
ก็ต้องขึ้นกับการพูดคุยกันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ ยังฟันธงไม่ได้
อันนี้เราจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้เมื่อไหร่คะกับพรรคก้าวไกลหรือว่าต้องรอให้พรรคเขา
ก็รอนัดหมายนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ก็หารือกันเบื้องต้นแล้ว ก็รอเวลานัดหมายนะครับ อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะนัดหมายกัน ผมก็รออยู่ครับ
เหมือนว่าแกนนำก้าวไกลบางคนไม่ค่อยพอใจ การทำงานของพรรครัฐสภาเมื่อวานนี้
ไม่มีใครพอใจหรอกครับ ผมเองก็ไม่พอใจก็ตอบกันตรงๆนะเพราะว่า ข้อวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อวานพยายามหาช่องทางหาทางออกให้ คุณจะเสนอญัตติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยนะครับ โดยไม่มีช่องทางที่ชอบด้วยข้อบังคับเนี่ยผมก็ไม่ยอมพยายามเสนอ ให้เป็นอำนาจการวินิจฉัยของรัฐสภาไปนะครับ เมื่อมันออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับ ไม่มีใครพอใจครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราอยู่ในระบบนี้นะครับ ระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภา ระบบเสียงข้างมากเนี่ยเราต้องยึดถือ แต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะมีความคลางแคลงใจคาใจที่ไม่พอใจก็คือ เสียงข้างมากไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม คือเมื่อข้อบังคับมาถูกวินิจฉัยอย่างเงี้ยทุกคนเป็นห่วงครับ ทุกคนเป็นห่วง เพื่อไทยเองเนี่ยตกภาระลำบากถ้ากรณีเราได้โอกาสเป็นแกนนำนะครับ
หมายถึงเพื่อไทยห่วงว่าจะไม่ผ่านเหมือนกันในเคสนี้ไหมคะเพราะว่าถ้ายังมีการจับมือกับทางก้าวไกลอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเสนอชื่อเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ความเป็นห่วงการเสนอชื่อซ้ำเนี่ยมันก็ทุกมิตินะครับหมายว่าถ้าเขาเห็นว่าเราไม่ได้รับ ความเห็นชอบจากทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยมันยากมากที่จะผ่านด่านตรงนี้ไปได้นะครับ เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของ พรรคแกนนำนะไม่ใช่เพื่อไทยนะอันนี้เป็นหลักการนะ ที่ต้องไปแสดงหาความมั่นใจว่าก่อนจะเสนอนี่คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะผ่าน ไม่มีใครรบบนสมรภูมิที่แพ้แล้วรบนะครับใช่ไหมครับ เราก็เสียคนของเราไปด้วยเกิดเรามีคนเดียวเนี่ยเราเสนอไม่ได้เนี่ยมันจบเลยนะครับ อันนี้คือปัญหา
คือมั่นใจว่าถึงไม่ถึงขั้นต้องข้ามขั้ว
ยังไม่คิดครับ
ในหลักการที่จะเอาชนะนี่มีก้าวไกลอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกเมื่อกี้
ไม่ได้กำหนดว่ามีหรือไม่มีครับแต่ขนาดนี้เรายังอยู่ใน8พรรคร่วม ผมนี่สงสารก้าวไกลนะฮะ ในการใช้ประเด็นเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเงื่อนไข มันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่112แล้วอะนะครับมันไม่ใช่แค่112แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไทยเองไม่เคยมีความคิดจะไปก้าวล่วง สิทธิและเสรีภาพของก้าวไกลเขานะครับ เราเป็นพรรคร่วมก็จริง การที่เราบอกว่าคุณไปลดหน่อยลดโน่นลดนี่นั่นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ครับมันต้องขึ้นกับการตัดสินใจของพรรคเขา
หมายถึงช่วงนี้คุณหมอก็ต้องมีการคุยกับสวบ้างไหมครับเพราะว่าวันที่27แล้วจะมีการพิจารณาเรื่อง
ยังครับ รอให้มีกระบวนการของการ มีความชัดเจนว่าเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแท้จริงก่อน
8 พรรคยังราบรื่นไหมครับเพราะว่าเหมือนท่านเสรีก็วิจารณ์ก้าวไกลค่อนข้างหนักเลยฮะ เหมือนยัง
ถึงขั้นบอกให้ไปเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ยค่ะพี่
คือกระบวนการการทำงานร่วมกันเนี่ยความคิดความเห็นแต่ละท่านแต่ละคนก็เป็นเสรีภาพนะครับ จะถือว่าเป็นความเห็นรวมก็ยังไม่ได้ถ้าเป็นความเห็นรวมเราต้องนั่งปรึกษาหารือกันแล้วก็พูดในนาม8พรรค หรือพูดในนาม2พรรคอย่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยมีมติว่าพูดอย่างนี้ก็จึงจะเป็นความเห็นรวมได้เราอย่าเอาความเห็นบุคคลมาตีความว่าเป็นความเห็นรวม
แต่ดูเหมือนท่านเสรีพิศุทธ์อยากจะให้เพื่อไทยเป็นแกนนำไปเลย
แล้วก็คืออันนี้ตรงๆก็คือเอาก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแบบนี้เลยค่ะพูดถ้าเกิดตีความจากคำพูดของท่าน
ก็พวกเราตีความกันเอง
ท่านพูดชัดเลยค่ะว่าควรจะเป็นฝ่ายค้าน
ก็เป็นความเห็นท่านความเห็นท่านท่านอาจจะมองว่า ถ้า มันมี ความ เป็นไปไม่ได้เลยในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับช่องทางหนทางมันควรจะเป็นอย่างไรมากกว่ามั้งผมคิดทำนองนั้นนะไม่สามารถคิดแทนท่านได้อะ
พี่หมอเมื่อวานมีคนวิเคราะห์เรื่องติดกระดุมเม็ดแรกผิดด้วย <laughs> ตั้งแต่เลือกประธานนะคะอันนี้มองยังไง8 พรรคติดกระดุมเม็ดแรกผิด
ก็แล้วแต่มุมมองครับแล้วแต่ความเห็น คือเราจะไปสรุปว่าผิดไม่ผิดมันก็คงต้องดู ข้อเท็จจริงดูเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นนะครับ จะเอาสถานการณ์ไหนเหตุการณ์ไหนมาวัดมันก็ว่าเป็นเรื่องๆไปนะครับ อย่าไปสรุปว่ามันผิด ไม่ผิดมันคงจะลำบาก แล้วมุมมองคนก็ต่างกันนะ อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะบอกติดถูกแล้ว ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าติดผิด ความเห็นต่าง มันเป็นสีสันของระบอบประชาธิปไตย อันนี้แหละคือประชาธิปไตย
แต่มันเป็นฟากของ8พรรคร่วมเองที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปดพรรคเราแพ้ไงเมื่อวาน ถ้าเราชนะเราบอกว่าติดถูก ใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ